สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำลำโพงยี่ห้อ Marshall นะครับ รุ่น Uxbridge Voice นะครับ โดยท่านผู้ชมนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ จะสามารถใช้ลำโพงตัวนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เพราะเราสามารถที่จะส่งเสียงออกมาที่ลำโพงตัวนี้ โดยใช้ระบบ air play 2 นะครับ จากความเข้าใจของผมนะครับ ในตลาดตอนนี้นะครับลำโพงที่ต่ำกว่า 10,000 บาท แล้วสามารถมี air play 2 ได้นะครับ ก็คือลำโพงตัวนี้นะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยจะเป็นระบบบลูทูธมากกว่านะครับ จะไม่มีระบบ air play 2 นะครับ ซึ่งสาวก Apple นะครับ ผมคิดว่าตัวนี้จะเป็นตัวเลือกที่ดีอันดับหนึ่งเลยนะครับ ในราคาที่ต่ำกว่า 10,000 บาทนะครับ เมื่อเราแกะกล่องออกมานะครับ เขาก็จะมีคู่มือมาให้ 2 เล่มนะครับ แล้วก็มีลำโพง uxbridge มาให้ 1 ตัวนะครับ ลำโพง uxbridge ตัวนี้นะครับ จะมีมาให้ 2 สีนะครับ เป็นสีขาวและสีดำนะครับ ขนาดลำโพงจะกว้าง 12.8 เซนติเมตร สูง 16.8 เซนติเมตรนะครับ และลึก 12.3 เซนติเมตรนะครับ กำลังขับนะครับจะอยู่ที่ 30 วัตต์ ซึ่งจะเป็นแอมป์ Class D นะครับ เราสามารถเชื่อมกับแอป Marshall Voice ได้นะครับ หรือว่า Amazon Alexa ได้นะครับ ลำโพงตัวนี้นะครับจะเชื่อมต่อแบบ air play 2 ได้ แล้วก็เป็นบลูทูธได้นะครับ วิธีรีเซ็ตเครื่องนะครับ ให้เรากดปุ่มลบที่ Treble นะครับ แล้วกดปุ่มบวกที่ Volume นะครับ ค้างไว้นะครับ จนกว่าจะ มีเสียง
You're about to completely reset this device. To cancel, release the button.
ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับลำโพง uxbridge นะครับ จะมีปุ่มอยู่ด้านบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Play กับปุ่ม Pause เราสามารถเร่งเสียงได้โดยกดปุ่มนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มลดเสียงตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียงเบสเพิ่มก็กดบวกตรงนี้นะครับ กดลบตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียง treble หรือว่าเสียงใสนะครับ เพิ่มตรงนี้ลดตรงนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่มปิดไมค์ของ Google นะครับ
The mic is muted. The mic's back on.
และตัวนี้ก็ยังมีฟังก์ชัน Google Assistant นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเชื่อม Google Assistant กันดูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราไปที่แอป Google Home นะครับ และให้เรากดบวก Set up device New device ให้เราเลือกบ้านของเราก่อนนะครับ ซึ่งผมได้ตั้งไว้แล้วว่าชื่อ Zelda ให้เรากดปุ่ม next นะครับ ตอนนี้เครื่องก็กำลังค้นหาอยู่นะครับ ตอนนี้เครื่องก็ได้เจอแล้วนะครับ Marshall Uxbridge ให้เรากดปุ่ม next เครื่องก็กำลังทำการ connect นะครับ เครื่องได้ทำการเชื่อมแล้วนะครับ เครื่องก็จะถามว่าได้ยินเสียงเขาหรือไม่ เราก็ตอบว่าได้ยิน yes ตรงนี้ให้เราตอบ no thank ไปก่อนนะครับ ตรงนี้ให้เรากดโอเคนะครับ และเครื่องก็ได้ถามว่าเราต้องการที่จะวางลำโพงตัวนี้ไว้ที่ห้องไหนนะครับ ผมก็เอาไว้ที่สตูดิโอนะครับ แล้วผมก็กด next แล้วตอนนี้เครื่องก็จะถามว่าเราต้องการที่จะต่อ Wi-Fi ที่บ้านเราของผมเป็น Wi-Fi ชื่อเซลดานะครับ ผมก็กด next และผมก็ใส่รหัส Wi-Fi ไปนะครับ แล้วผมก็กด connect ตอนนี้ลำโพงก็กำลังเชื่อม Wi-Fi บ้านเราอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ได้เชื่อมเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ให้เรากด next ไปเลยนะครับ ตอนนี้เครื่องต้องการให้เราพูดเพื่อที่จะจดจำเสียงของเรานะครับ เราก็กด I agree I agree อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ให้เรา start saving audio นะครับ แล้วกด I agree กด I agree อีกครั้งหนึ่งนะครับ หน้านี้นะครับเราสามารถให้ผู้ช่วย Google Assistant นะครับ เลือกเสียงของเขาได้นะครับ ผมก็เลือกเป็นเสียงแบบที่ 1 นะครับ แล้วกด next เราสามารถ set default ของเพลงได้นะครับ ผมก็เลือกเป็น YouTube Music นะครับ บางท่านก็เอาเป็น Spotify ได้นะครับ แล้วเราก็กด next หน้านี้ให้เรากด continue นะครับ ให้เรากด skip number นะครับ กด not now นะครับ กด next นะครับ ตอนนี้ลำโพงก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ ให้เรากด continue ให้เรากด finish setup นะครับ ก็เป็นการเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ให้เราเลื่อนมานะครับ ที่ห้องสตูดิโอเราก็มีลำโพงตัวนี้แล้วนะครับ สมมุติเรากดปุ่ม Play Music นะครับ เครื่องก็ได้เล่นเพลงแล้วนะครับ สมมติว่าเรากดปุ่ม pause ไปนะครับ เครื่องก็หยุดเล่นเพลงแล้วนะครับ ตอนนี้เราลองใช้ Google Assistant ดูนะครับ Hey Google ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ขณะนี้เวลา 23:58 น.
Hey Google เปิดเพลงวงไมโคร
ได้เลย กำลังเปิดวงไมโครทางยูทูบมิวสิค
เพราะรักจึงยอมทุกอย่าง ก็คิดว่ายังเข้า
เป็นยังไงบ้างครับ เพลงมันจะเก่าไปหน่อยตามวัยของผมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันที่ผมเน้นมากเลยนะครับ ก็คือ air play 2 นะครับ ใครที่ใช้ระบบของ Apple อยู่นะครับ ก็สามารถส่งเพลงออกไปโดยใช้ air play 2 ได้นะครับ อย่างของผมนะครับ เป็น iPhone 12 ผมเปิด YouTube ขึ้นมานะครับ ผมก็กดเพลงแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมต้องการที่จะออกเสียงไปลำโพงตัวนี้นะครับ ผมก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก air play นะครับ คราวนี้ก็จะมีรายชื่อลำโพงอยู่หลายตัวเลยนะครับ เป็น HomePod อยู่ 3 ตัวนะครับ แล้วก็เป็น Apple TV อยู่ตัวหนึ่ง และตัวนี้นะครับ Studio Speaker เมื่อเราเลือกไปแล้วนะครับ เพลงก็จะออกลำโพงตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเร่งวอลลุ่มดูนะครับ ตอนนี้เราลองมาต่อแบบบลูทูธกันบ้างนะครับ แต่ก่อนที่เราจะต่อแบบบลูทูธนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเชื่อมเป็นแบบ Google Home ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ซึ่งผมได้สาธิตวิธีการเชื่อมแบบ Google Home เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับให้เราเปิดบลูทูธ on ไว้ที่มือถือของเรานะครับ แล้วให้เรากดปุ่มที่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นเวลา 5 วินาทีจนไฟด้านหน้ากระพริบนะครับ ผมก็ทำการกดนะครับ 1 2 3 4 5 เสร็จแล้วให้เราทำการค้นหานะครับ เราก็เจอแล้วนะครับ Studio Speaker เรียบร้อยแล้วครับ ถ้ากับตอนนี้เราสามารถที่จะสั่งแบบ Wi-Fi ผ่าน Google Assistant ได้ และตอนนี้ก็ยังเป็นบลูทูธได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมคิดว่าตัวนี้นะครับน่าจะตอบโจทย์คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านใดนะครับ มีลำโพงที่ต่ำกว่า 10,000 บาท แล้วเป็น air play 2 ได้แบบนี้นะครับ ก็ฝากคอมเมนต์มาให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ